รางวัลที่ 5 หรือชมเชยอันดับที่ 4 คือควายหมายเลข 7 ครับ
ชมพู่ค่ะ จาก TJ9 ฟาร์มจังหวัดสุรินทร์
รางวัลอันดับที่ 4 หรือชมเชยอันดับที่ 3 ใช่ไหม เออชมเชยอันดับที่ 1 โอ้ เบลอร์มากแล้วผม
หมอไม่ได้นอนหลายคืน
รางวัลที่ 4 หรือชมเชยอันดับที่ 1 คือควายหมายเลข
หมายเลข
หมายเลข 6 ครับ
น้องปลายข้าวค่ะ จากกุ้งนางฟาร์มควายงามเมืองพญาแล
รางวัลอันดับที่ 3 หรือรองชนะเลิศอันดับที่ 2 คือควายหมายเลข หมายเลข 2 ครับ
น้องพรรษาค่ะ จาก 95 ฟาร์มจังหวัดอุดร และก็จะเหลือ 2 หมายเลขนะคะ หมายเลข 4 และหมายเลข 5 ขยับมาข้างหน้าเลยค่ะ หมายเลข 4 นะคะ น้องไอจีค่ะ หมายเลข 5 น้องโซดาค่ะ น้องไอจีมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ น้องโซดามาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ควายแคระเพศเมียรุ่นฟันน้ำนมได้แก่ควายหมายเลข
เดี๋ยวเช่าเสียงก่อนก็ได้ครับพี่พึ่ง
โอเคค่ะ
หมายเลข 4 ยกมือครับ หมายเลข 4 หมายเลข 4 ยกมือครับ นี่ชื่ออะไรนะพี่พึ่ง
หมายเลข 4 ควายชื่อไอจีค่ะ จากเมธีฟาร์ม จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
หมายเลข 5 ยกมือครับ
ควายชื่อน้องโซดาค่ะ จากกุ้งนางฟาร์มควายงามเมืองพญาแล จังหวัดชัยภูมิ
พี่น้องครับ หมายเลข 4 หนุ่มหล่อจากกาฬสินธุ์ หมายเลข 5 พี่สาว สาวสวยนะครับ พี่กุ้งนางจากชัยภูมิ พี่น้องครับ ใครคิดว่าแชมป์รุ่นนี้จะต้องไปอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอเสียงปรบมือครับ หรือพี่น้องเห็นต่าง คิดว่าแชมป์รุ่นนี้รุ่นแรก จะต้องไปอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ ขอเสียงปรบมือครับ โอ้โห FC เยอะมากเลย
เดี๋ยวตรงนั้นเสียงดังมาก เดี๋ยวเรียก สห ไปคุมนิดนึง
และรางวัลชนะเลิศ ควายแคระเพศเมีย ฟันน้ำนม มหกรรมประกวดควายงาม ควายยักษ์ ควายแคระลุ่มแม่น้ำชีครั้งที่ 1 คือควายมาจากจังหวัด
จังหวัด
ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิครับผม
น้องโซดานะคะจากกุ้งนางฟาร์มควายงามเมืองพญาแลค่ะและแน่นอนว่าผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะเป็นของหมายเลข4ค่ะน้องไอจีจากเมธีฟาร์มจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะโอ้สวัสดีเป็นด้วยน่ารักมากนะคะยินดีกับทุกรางวัลด้วยนะคะ เรียนเชิญท่านคณะกรรมการได้เลยค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคาม วันนี้ก็เป็นรุ่นแรก ควายแคระ รวมสีเพศเมีย เมื่อกี้นี้ที่ออกไปสองตัวนั้นก็เป็นควายแคระนะครับแต่เนื่องจากวันนี้เนี่ย ความสมบูรณ์ของการเดินของข้อขาหน้าทั้งสองตัวเลยนะครับ ขาก็จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับในเรื่องของการเดิน ขาอีกตัวหนึ่งขาซ้ายจะอ่อนอีกตัวหนึ่งขาขวานะครับก็เลยจำเป็นที่จะ เอาความสมบูรณ์ณวันนี้นะครับ หมายเลข7ตัวหลังสุดเนี่ย มันเป็นกึ่งๆนะครับควายตัวนี้เมื่อมาเทียบกับรุ่นน้องเขาเนี่ย ควายตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนควายแกร่ง นะครับ เพราะว่าถ้าความสมส่วนของเขาเขาสมส่วนของเขาแล้วนะครับแต่มันเป็นควายค่อนข้างจะเป็นควายตัวใหญ่ ขายาวแต่ว่าที่เขาชนะสองตัวนั้นมาก็คือความสมบูรณ์ของเขา การยืนการเดินข้อขาเขาไม่ออก ขาอ่อน คือต้องบอกก่อนว่าควายแคระเนี่ยคือควายงามย่อส่วน ฉะนั้นควายที่มีจุดด้อย มีลักษณะ เป็นควายข้อขาที่ผิดรูปแบบเนี่ยกรรมการจะตัดออกไปนะครับวันนี้เนี่ยหมายเลข7เนี่ย ถามอายุแล้วเป็นควายอายุ2 ปี ก็ถือว่าเป็นควายแคระตัวหนึ่งแต่ก็ยังมีความสูงกว่า กลุ่ม4ตัวข้างหน้านะครับวันนี้กรรมการให้ที่5ไปนะครับ ส่วน หมายเลข6หมายเลข6มานี้ก็ได้ครับตัวเล็กมากเลยตัวนี้เป็นควายแคระจริงๆนะครับ ตัวนี้ถ้าเทียบในกลุ่มนี้ ถ้า ประกวดควายเตี้ยเล็กเนี่ยตัวนี้ได้ที่1นะครับ ควายตัวนี้นี่มีความสมส่วนของตัวเขา ลำตัวแข้งขาอัตลักษณ์อะไรเนี่ย ค่อนข้างจะชัดเจนความลึกลำตัวแนวสันหลังดีหมดเลยนะครับ แต่เขายังเด็กอยู่วันนี้นะครับเนื่องจากว่าการเดินของเขาเองอ่ะบางครั้งเวลายืนนี่สวยมากขาตรงชิดกันแต่เวลาเดินนะครับต้องฝึกเดินบ่อยๆพอเดินแล้วเขาออกอาการขาออกจะโก่งๆนิดๆนะครับเพราะว่าเขายังเด็กอยู่ฉะนั้นวันนี้เนี่ยณวันนี้เนี่ยเขายังสู้ส่วนที่เหลือไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าความเล็กความสมส่วนตัวเขานี่ตัวนี้สวยงามเลยนะครับวันนี้ก็ยินดีกับรางวัลที่4ด้วยครับ
เราเลี้ยง น้องกลัวท้องอืดเสียชีวิตอะไรเงี้ยครับ
หมายเลข2 ครับ
ปล่อยธรรมชาติเลยมันเล็กจาก
ตัวนี้เป็นควายเผือกอีกตัวหนึ่งนะครับ
นมหัวอาหารนั่นกาสองกระป๋องมันก็อิ่ม
ที่ จริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มควายเผือกเนี่ย
แต่เขาสิยัดมันบ่ กล้า
สำหรับควายแคระเนี่ยถือว่าเป็นควาย หายากราคาแพง
ก็เลยแบบว่าเอาที่ ดีกว่า นะ
อัตลักษณ์ควายเผือกเหมือนควายเผือกทั่วๆไปนะครับ จมูก สีชมพูขนตาสีขาว
มันไม่ได้เปิดที่ผม
เขาเนี่ยไม่มีกระเลยนะครับ กีบมีเสี้ยนเล็กน้อยนะครับลำคอต่อหัวเหมือนควายใหญ่ทุกประการแต่ย่อส่วนลงมาแข้งขาแข็งแรงนะครับ ส่วนที่อาจจะสู้สองตัวนั้นไม่ได้นะครับเราดูในส่วนของ
ผมซื้อมาทั้งหมด 6 ตัวมาลำหนึ่ง
สะโพกแล้วก็มีจุดกระอยู่นิดนึงนะครับสะโพกนี่เนื้ออาจจะไม่ค่อยมีเพราะโคนหางนี่ลอย
น้อง
ฉะนั้นจะเป็นควายแคะก็ตามแต่ต้องมีความสมบูรณ์
ว่าพัฒนาไปก็เหลือเขาไว้
ไหล่เนี่ยทำการดูว่า อาจจะต้องออกกำลังเพิ่มกล้ามเนื้อบริเวณไหล่นิดนึงนะครับแต่รูปร่างคอลำตัวนี่เขารับกันหมดแล้วนะครับเหลือแต่การเลี้ยงดูที่ให้สมบูรณ์กว่านี้อีกหน่อยนะครับวันนี้ยินดีกับ รองแชมป์อันดับ2หรือที่3ครับหมายเลข2หมายเลข4กับหมายเลข5ไปยืนคนละฝั่งนี่ใกล้เคียงกันมากแต่พอมาเทียบกันแล้วนี่ ในส่วนของหมายเลข4นะครับ เป็นควายดำกับควายเผือกฉะนั้นวันนี้มันมาเจอควายเผือก
ใหญ่ซะ
ในกลุ่มควายแคระเนี่ย
แม่นบ่ครับ
เวลาเผือกเข้ามาส่วนใหญ่เผือกเขาจะเด่น วันนี้ก็มาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับอัตลักษณ์ครบถ้วนเลย
เป่านี่ครับ
ถุงเท้าขาวอ่องคอตาแต้มแก้มจ้ำวงเขารับกับใบหน้าด้วย แนวสันหลังตรงดีด้วยไหล่ก็ดี
เรา
หน้าอกก็กว้างสะโพกก็ถือว่าในส่วนตัวของเขาก็ถือว่า
ต้องหา
มาเต็มในส่วนของเขา
งานนี่ก็ต้อง
แต่มาเจอตัวนี้สิครับ หมายเลข5วันนี้มาไม่ธรรมดา
ว่ามันตายแม่ง
ความเตี้ย ส่วนหนึ่งแล้ว แต่ความกลมกลืนของร่างกายนะครับ จุดเด่นเลยในกลุ่มนี้นะครับคือสะโพก แนวสะโพก ท้ายเนี่ยเขากลมมนเลยนะถ้าเป็นควายงามนี่ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวพ่อมาลูกเดี๋ยวพ่อมา
อีกจุดหนึ่งที่กรรมการ
เขาติดครับเขาติดผม
ชื่นชมก็คือในการยืนของเขา
มันติดกัน
เป็นควายเผือกที่ย่อส่วนจริงๆคือขาเนี่ยสั้นแต่ใหญ่
เดี๋ยวพ่อไป
และอกกว้างสังเกตนะครับหมายเลข4ลองดูนะครับว่าต่างจากเรา
เรา
ของเรากว้างก็จริงแต่ขาเรากระดูกเราจะเล็กกว่าเขา หน้าอกจะแคบกว่าหน่อยนะครับอันนี้พิจารณาค่อนข้างละเอียดส่วนคอจะใหญ่กว่าของหมายเลข4 ชัดเจนเลยนะครับคอนี่คอต่อหัวดีมากเลยอัตลักษณ์ความเป็นควายเผือกแม้กระทั่งจมูกขนตาเขา
ของกุ้งนางครับ เขาถามหมูเล่าหมูเล่าตัวนั้น
กีบ
หมูเล่าตัว
ถือว่าสมบูรณ์แบบคอต่อหัววันนี้
มันจุงบ่ไป
ไม่มีอะไรติเลยครับหมายเลข5ยินดีกับรางวัลแชมป์ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ ชี้ชัดทุกจุดนะคะ ยินดีกับทุกรางวัลค่ะ
ครับเดี๋ยวเชิญทั้ง5ตัวนะครับ ไปรับรางวัลที่จุด backdrop ด้านหน้าเลยนะครับ รุ่นนี้เรียนเชิญนายสัตวแพทย์ภูริพัฒน์สารผลครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์ใหญ่มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ เป็นผู้มอบรางวัลรุ่นนี้ครับ
รุ่นต่อไปลงสนามนะคะ ควายแคระเพศผู้ฟันน้ำนมลงสนามได้เลยค่ะ หมายเลข6น้องสมปองจากเอกอินเตอร์ มาที่จุดพักคอยหรือยังคะ เมื่อสักครู่ทางเอามาแล้วเนาะพร้อมแล้วโอเคค่ะ
พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้วเข้าสนามมาได้เลยค่ะ
ก็ประชาสัมพันธ์หาน้องหมิวนะครับ หมอหมิวนะครับ ตอนนี้อยู่ไหนมาหาพี่ที่ข้างเวทีด้วยนะครับ หมอหมิวนะครับ คุณหมอหมิวนะครับ
หลังจากจบควายแคระเพศผู้ฟันน้ำนมนะคะ ก็จะเป็นควายแคระเพศเมีย